ทุกคนกินหัวมันกันค่ะ เห็ดหาไม่เจอป่าเนี้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บเห็ดกับน้องพึ่งค่ะ น้องพึ่งเป็นคนพามาค่ะ ผู้เชี่ยวชาญ และผู้ชำนาญในด้านเก็บเห็ดค่ะ <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวไปเก็บเห็ดกัน เดี๋ยวจะเดินเข้าไปข้างในป่าลึกๆ เพิ่งเห็นดงนี้ค่ะลูกใหญ่
จ๊เอ๋ทุกคน
ใจหมด
<laughs> ยายข้างๆตกใจเสียงจ๊ะเอ๋ Kirana เราอยู่กันที่ดงบลูเบอร์รี่ ทุกคนคะบลูเบอร์รี่ลูกใหญ่มากอะ่ะ ถือว่าลูกใช้ได้ เพราะปกติบลูเบอร์รี่จะลูกเล็กๆ นี่ แล้วช่วงแล้งแบบนี้รสชาติมันแบบ หวาน มันอมเปรี้ยวอมหวานอยู่ มันยังสุกแบบ ไม่เยอะ นี่ทุกคน นี่ทุกคน
ใจอยากไปที่สุดค่ะ คิดอะไรอยาก
รสชาติดีมากค่ะ วันนี้ ยังหาเห็ดไม่เจอเลยค่ะทุกคน เก็บบลูเบอร์รี่กินไปก่อน ยายข้างบ้านบ่นอีกแล้วทุกคน <laughs> ยายข้างบ้าน
ตั้งกล้องไม่ได้สักทีค่ะลำบากเหลือเกิน
ยายข้างบ้านยุ่งอยู่กับกล้องอีกแล้วทุกคน
กล้องมันตั้งยาก หวาน อร่อยมาก
ทุกคน มาพักเที่ยงกันค่ะ เรามาดูว่าพี่เบสพาอะไรมา เดี๋ยวก่อนกินข้าวทาลิปก่อน
เดี๋ยวพักเที่ยงก่อนค่ะ
เดี๋ยวไม่สวยไม่สวย สวยแล้วกินข้าวได้ทุกคน
วันนี้ก็เอาช็อกโกแลตมา แล้วก็ขนมปังไม่ได้เอาข้าวมาค่ะ ตื่นสาย
Kirana เอากาแฟมา กาแฟ Kirana เอาขวดไปขายได้ทุกคน
ง่ายๆค่ะ เพราะว่าใช้เวลาเดินในป่ามันนาน
Kirana เอาแผ่นมันฝรั่งมาค่ะ
กินเสร็จแล้วก็จะเดินต่อ
เรามีน้ำด้วยทุกคน ปุษณีมีอะไรมากิน ปุษณีมีหัวมันมากินทุกคน <laughs> กินหัวมันปุษณี
มันม่วงลดน้ำหนักค่ะ
ทุกคนเรามากินมันม่วงกันค่ะ
กินข้าวค่ะทุกคน
กินหัวมันกันค่ะทุกคนพักเที่ยง
หิว
ทุกคน พี่เบสต้มหัวมันมาอร่อยมากเลย กินแล้วนะจะกินให้ดู
มันม่วงค่ะ มีประโยชน์นะ
อร่อยมากทุกคนร่อย
เหมาะสำหรับผู้ที่ออกกำลังกายค่ะ อร่อย
เหมาะสำหรับผู้ที่เดินป่าทุกคน
เอาไปขาย นั่งลงมา
ทุกคน เราหาเห็ดไม่เจอ <laughs> แล้วนี่คืออาการของคนหาเห็ดไม่เจอทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งทางโน้นนะคะ คิดว่าเดี๋ยวน่าจะเจอแหละ ยังไงมันต้องเจอทุกคน กินบลูเบอร์รี่กันปากม่วงหมดแล้วค่ะตอนนี้
ไม่ใช่บลูเบอร์รี่ปากม่วงด้วยจะปากเขียวหมดแล้วไม่ใช่บลูเบอร์รี่ปากม่วง
ยังหาเห็ดไม่เจอเลย แล้วดูปุษณีนั่งเซ็ง ไปค่ะทุกคนไปหากันต่อเผื่อเจอไป นี่ เจสตรอเบอรี่ทุกคน สุกแล้วสุกแล้ว เก็บเก็บเก็บ นี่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  หวานฉ่ำนะคะสตรอเบอรี่เนี่ย อะไร ไหน ทุกคน พี่เบนเจอเห็ดเก็บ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  ทุกคนนี่ตรงนี้ค่ะ ดูตรงนี้เขามีอยู่กลุ่มหนึ่งเห็นไหม ตะมุตะมิเลย มาเก็บกันเก็บกัน นี่นะคะ ตัดเลยนะ ได้ยินเสียงหมาเห่าไหม <laughs> งงงงงง อย่างนี้ นี่ ใต้ไม้นี่เยอะแยะเลยทุกคน ตัด 1 2 3 4 5 5แล้วนะคะ ต่อ นี่ 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17เฮ้ย 18โย ว่าหานเปี้ยนี่ <laughs> แล้วก็นี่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 อีกหนึ่ง นี่ทุกคน ตรงนี้กิรณาได้เท่านี้เลยนะคะ นับไม่ถูกแล้วอะ นับไม่ถูกจริงๆ ตัดขาเลยไหมเอาตัดขา 1 2 3มา 4 5 6เหี่ยวนี่ก็7เอาเหี่ยว7 8 9 10 11 12 13 14อ่ะ15 16 17 18 19 20 21 22 23ดอกทุกคนตรงเนี้ย นี่ทุกคน Kirana ได้23ดอกค่ะตรงเนี้ย เย้ ไป แล้วก็ นี่ อีกหนึ่งดอก แต่เด้ โน่นเล็กๆอยู่ในนู้น2ดอกทุกคน นี่ตะมุตะมิตะมุตะมิ นี่ทุกคนอยู่นี่ เขาอยู่ตรงนี้3ดอก นี่ อึบ 1 2 3แล้วก็โอ้ยนี่นี่นี่2ดอกอ้าว มีอีกไหมมีอีกไหมโอ้ยนู่นไงข้างบนนู่น นี่ ตัดเลย แล้วก็ นี่ เหี่ยวอยู่ตรงนี้เอาดึงออกมาดึงออกมา โอเค นี่ ตัดไป นี่ทุกคนดูดอกเล็กๆ เก็บ3ดอกนี้ได้ค่ะ 1 2 3นี่ นี่ แล้วก็นี่ทุกคน ตัดเลย 1 2 3 4 แล้วก็นี่ นี่หน่อยนึง นี่ทุกคนดูดอกนี้ ดอกนี้สวยจัง ปุษณี มาดูอะไรนี่เร็วเร็วเร็ว นี่สวยเลยดอกนี้อัตตัด นี่ สวยงามมาก ไปต่อไปต่อค่ะ นี่ จ๊ะเอ๋ นี่กำลังขึ้นทุกคน นี่น้อยๆกำลังขึ้นมา เอา3ดอกนี้แล้วกัน 1 2 3นี่ ปิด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  นี่ ทุกคนดูอะไรนี่ นี่ ปุษณีเขาไม่มากับเรานะคะ พี่เบกเขาอยากจะไปของเขาคนเดียวก็ปล่อยเขาไป ปล่อยไปเลยเราเจอเห็ดเยอะตรงนี้ เบาๆนะทุกคน ปุษณีจะได้ไม่รู้ว่า Kirana เจอเห็ดเยอะ <laughs> นี่ ตรงนี้กี่ดอกเอ่ย1 2 3 4 5 6 ดอกค่ะทุกคน เอาตัด 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 และ 6 เอาปิด ไปต่อไปต่อ นี่ สองดอกจิ๋วๆอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน อึบ อึบ ทุกคนคะ Kirana เห็นเหลืองๆอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามา เปิดหญ้าแห้งไปพร้อมๆกันแล้วเราดูว่า มันจะมีเยอะแค่ไหนนะ ดูซิดูซิดูซิน่า รักจังเลย หุยสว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 ย1 2 3 4 5 5 ดอกค่ะทุกคน สวยงามนะเนี่ย เอาตัดเลย นี่ 1 2 3 4 และ 5 มาตัดขาเห็ดกัน นู่นเห็นนู่นไหม เห็นนู่นไหม มันยังมีอยู่นิดนึงตรงนู้นค่ะ หญ้าแห้งน่ะ มันบังใช่ไหม แล้วเราต้องแกวกหาหน่อยแหละ โอ้ย นี่ดอกที่1ดอกที่2 3 4 5 5 ดอกนะทุกคนตรงเนี้ย กบเอาไว้ ไปเก็บตรงนู้นนะคะ นี่นะ เดี๋ยวเราไปเก็บตรงนี้นะ ไปไป นี่ นี่ ปุษณีบอกว่าให้มาตรงนี้พี่เบส มาตรงนี้เร็วๆ ไม่รู้ไปหลงอยู่ตรงไหนแล้วทุกคนพี่เบส เก็บคนเดียวก็ดีเหมือนกันค่ะ <laughs> เราจะได้ไม่มีใครแย่ง อันนี้หัก สงสัย พี่เบสเข้าไปเก็บ เบอร์รี่แพะอยู่ตรงทางโน้นนะคะ เพราะบลูเบอร์รี่อีกฝั่งหนึ่งอะ ลูกใหญ่แล้วก็ดกมาก พี่เบสเขาไม่ได้สนใจเห็ดเขาสนใจบลูเบอร์รี่ค่ะทุกคน นี่ ได้เท่านี้ มาอีกเยอะๆนะจ๊ะหน้าฝนมาอีกเยอะๆนะ รอนะคะ
Kirana ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของกิรณาในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย